สวัสดีค่ะ ไม่สงค่ะวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก่อนไปทำงาน วันนี้ผัดมะละกอใส่ไข่ไปเลยค่ะ โอ้โห วันนี้กินแต่หวานๆค่ะ ไม่เผ็ด ไม่มีไก่ ไม่มีหมูเลยค่ะ ไปกันเลย ทำกันเลยค่ะ มีแต่ไข่ แล้วก็มะละกอสับไว้นะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็ต้นหอมนิดนึงค่ะ ต้นหอม แล้วก็สับไว้ แล้วก็ไข่ แล้วก็ แล้วก็เจียวไข่ไปก่อนค่ะ แต่วิธีทำอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละบ้านแต่ละท่าน วิธีอาจจะแตกต่างกันไปค่ะ บาง บางท่านก็เขาจะผัดมะละกอ แล้วก็เอาไข่ เอ่อ ใส่ไข่ลงไปค่ะ แต่โมก็ชอบแบบนี้เนาะ ผัดไข่ไปก่อนค่ะ ผัดไข่สุกแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตักใส่ถ้วย ตักใส่จานไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เจียวกระเทียมต่อค่ะ เอากระเทียมลงไปค่ะ ไม่ต้องล้างกระทะนะคะ เพราะว่าเราแค่ผัดไข่ไว้เฉยๆค่ะ โอเค กระเทียมสุกแล้ว เราก็เตรียมเอามะละกอใส่ลงไปค่ะ มะละกอลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยใส่ไข่ที่หลังค่ะ ก็ค่อยผัดไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้เส้นมะละกอนุ่ม อร่อยหวานค่ะ ไม่แห้งเกิน ไม่แห้ง ไม่แห้งมากเกินไปค่ะ อ่า ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ อืม ปรุงไปเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ อ่า ลืมบอก เอ่อ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เกลือนิดนึงค่ะ โอเค แล้วก็เปิดฝามา แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ อืม อร่อย อร่อย แค่นี้แหละค่ะ ง่ายๆค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ ถ้าบาง บางท่านก็อาจจะผัดมะละกอ เส้นมะละกอ สุกแล้วค่อยใส่ไข่ลงไปค่ะ แต่โมชอบแบบนี้ค่ะ ก็ใส่ไข่ที่หลังค่ะ เจียวไข่ผัดไข่แล้วก็ค่อยมาใส่ทีหลังชอบแบบนั้นค่ะ มันจะมันๆดี โอเค สุกเรียบร้อย แล้วก็เต็มทานเข้ากันได้เลยค่ะ ง่ายที่สุดในโลกเลยค่ะ โอเค มาตักใส่ถ้วยตักใส่จานไปเลยค่ะ โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ แค่ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ซอสฝาเขียวไม่ได้ใส่น้ำมันหอยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหน เพื่อนๆท่านไหนชอบก็ปรุงได้เลยใส่ได้เลยค่ะ เอาที่ตัวเองชอบเลยค่ะ มะละกอก็หวานอยู่แล้วเนาะ อืม แค่นี้ก็พอค่ะ โอเค ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ใหม่สงค่ะ โอเคค่ะ ไปทานข้าวกันได้เลยค่ะ ไป